สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้ ตอนแรกว่าจะทำน้ำตกค่ะ พอเตรียมเครื่องเสร็จแล้วกลายเป็น หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ กินด้วยกันนะคะ ขออภัยนะทุกคนจำวันไม่ได้ วันนี้สามียังทำงานก็เลยมีเวลามานั่งกินข้าว แล้วก็ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนตลอดไปทำคลิปก็ขอให้ปังๆนะคะทุกคนช่วงนี้พี่ปาก็เนี่ยแหละอย่างที่เห็นเนี่ยแหละมันจะปีใหม่แล้วเนาะคริสต์มาสปีใหม่เราก็มีธุระกับครอบครัวหลากหลายขออภัยนะคะเรียบมือ สไตล์พี่ปาค่ะ หลากหลายแม้แต่งานของขวัญที่สามีให้ก็ยังไม่มีโอกาสได้เปิดเลยนะคะ <laughs> ธุระเยอะมากค่ะทุกคนก็ บ้านเพื่อนคนไหนที่พี่ปาไม่ได้แวะไปก็เดี๋ยวให้มีเวลาแล้วจะแวะไปค่ะ อืม อืม ขออภัยค่ะเต็มปาก อร่อยมากค่ะ หันกล้องหน่อย อืมเผ็ดมากค่ะ ดูอากาศข้างนอกสิคะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะวันอาทิตย์ ที่อเมริการัฐฟลอริดาฝนตกหนักมากค่ะ ตกทั้งวันเลยนะคะเมื่อวาน ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน ก็อยู่บ้าน จะพูดว่าไม่ได้ออกก็ไม่ได้ค่ะก็ออกไปวัดสายตาเนาะมันจะสิ้นปีแล้วก็ต้องไปใช้ประกันใช้อะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยไปวัดสายตาไปไปหาหมอฟัน ไปหลากหลายนะคะ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะสิ้นปีแล้วสามีก็จะมีวันหยุดบ่อย เขาก็จะทำตัวตัวติดเมีย <laughs> ไปไหนไปด้วย นะคะทุกคนค่ะก็เลย บางบางจังหวะเราก็มันต้องให้ความสนใจกับครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำคลิปนั่นเองค่ะพี่ป่าก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งกันนะคะที่แวะเวียนแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆพี่ป่าก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ข้ามปีไปอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เนาะทุกคนก็ต่างมีภาระมีหน้าที่พี่ก็เข้าใจเข้าใจเหมือนพี่เองก็ภาระพี่ก็สูงดูแลแม่ นะคะ ดูแลแม่หนึ่งร้อยสองปีไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะรวมทั้งสามีพี่ก็หกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดแล้วเนาะมันก็จะมีโมเมนต์ที่หลงหลงลืมลืมตัวพี่เองก็ห้าสิบสี่แล้วนะมันก็ไม่มีเด็กสักคนมันก็เลยมีการต้องพบหมอพบสุขภาพ กันบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยมามาสวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วก็ส่งความสุข เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ปาจะพาแกะของขวัญค่ะ ว่าสามีซื้ออะไรให้บ้าง มันมันเยอะหลายอย่างอยู่นะคะทุกคนมีทั้งของ ของใหญ่และของเล็กนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้แกะ เพราะว่าเมื่อวัน วันปาร์ตี้ ก็แกะไปเฉพาะของย่ากับของสามีเจ้าของพี่นะยังไม่ได้มีโอกาสได้แกะเลยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวให้มัน ผ่านให้มันมีเวลาว่างก่อน หรือยังไงเดี๋ยวค่อยมา มาแกะของขวัญด้วยกันนะคะ <laughs> น่ากินมากค่ะ ตอนแรกหมักว่าจะ เอามาทำน้ำตกนะคะ พอทำไปทำมาเปลี่ยนเปลี่ยนแผนค่ะ เป็น เป็นหมูย่างมากินกับผักกินกับข้าวค่ะ <laughs> เดี๋ยว วันที่ทำคลิปแกะของขวัญพี่ก็จะมาเล่าเรื่องเราโทรไปจอง ที่เผาศพหรือที่ฝังศพด้วยนะคะ ทุกคนว่า มันเป็นยังไงทำไมเราจึงโทรไปจองนะคะ วันนี้พี่ปาก็มาขอบคุณและก็ส่ง กำลังใจให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนขอให้ทำคลิปขอให้คลิปดีคลิปดังคลิปปังนะคะ พี่ปาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ